เคยสงสัยกันไหมครับว่า บริษัทยักษ์ใหญ่ที่ขับเคลื่อนโลกของเราอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเขาทำงานกันยังไง วันนี้เราจะมาค่อยๆ ถอดรหัสพิมพ์เขียวของสิ่งที่เรียกว่า บริษัท ซึ่งเป็นเหมือนนวัตกรรมทางกฎหมายที่เปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจโลกไปเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวใจของมันเลย บริษัทเนี่ยในทางกฎหมายแล้วเขามองว่ามันเป็นเหมือนคนอีกคนนึงเลยนะ เป็นสิ่งที่เรียกว่านิติบุคคลครับ คือมีตัวตนแยกต่างหากจากเจ้าของโดยสิ้นเชิง พูดง่ายๆ ก็คือบริษัทสามารถมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง ไปทำสัญญาหรือแม้กระทั่งถูกฟ้องร้องได้ โดยที่ทั้งหมดนี้ไม่เกี่ยวกับตัวตนของเจ้าของโดยตรงเลยครับ ในการแกะรอยพิมพ์เขียวนี้ เราจะมาดูกัน 4 เรื่องหลักๆ นะครับ เริ่มจากบริษัทคืออะไรกันแน่ จากนั้นไปดูกันที่กฎแห่งอำนาจ ตามด้วยเรื่องเงินเงินทองทองหรือกระแสเงินสด และสุดท้ายคือ แล้วบริษัทจะเติบโตต่อไปได้ยังไง เพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ลองนึกดูว่าบริษัทก็เหมือนรถยนต์คันหนึ่งที่ทรงพลังมากๆ แต่แน่นอนว่ารถทุกคันก็ต้องมีคนขับ แล้วก็ต้องมีกฎจราจรใช่ไหมครับ เราจะเริ่มกันที่กฎนี่แหละครับ มาถึงส่วนสำคัญเลยครับ กฎแห่งอำนาจ หรือถ้าถามกันตรงๆก็คือ ใครกันแน่ที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัย ใครคุมเกมทั้งหมด ซึ่งเรื่องนี้เราเรียกว่าธรรมาภิบาลครับ แล้วการตัดสินใจใหญ่ ๆสำคัญของบริษัทเนี่ย มันเกิดขึ้นที่ไหนกันแน่ จริงๆคำตอบมันก็เรียบง่ายมากนะครับ จุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยก็คือการประชุมผู้ถือหุ้นครับ ทีนี้ล่ะครับ จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ คือมันไม่ใช่แค่นึกจะประชุม ก็ประชุมได้เลยนะ มันมีขั้นตอนที่เป๊ะมากๆเลยครับ ถูกออกแบบมาเพื่อความแฟร์ล้วนๆให้ผู้ถือหุ้นทุกคนได้เตรียมตัวกันก่อน อย่างถ้าเป็นประชุมทั่วๆไปนะ ก็ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 7 วัน แต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ ๆ ที่ต้องใช้มติพิเศษ โอ้โห อันนี้กฎหมายบังคับเลยว่าต้องแจ้งล่วงหน้าตั้ง 14 วันนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่มีเซอร์ไพรส์เด็ดขาด กฎข้อนี้สำคัญมากนะ คือมันปกป้องผู้ถือหุ้นทุกคนไงครับ เขาจะได้ตัดสินใจถูกว่าจะมาประชุมดีไหม ก็ดูจากวาระที่แจ้งมานั่นแหละ ถ้าอยู่ๆมีคนยกเรื่องอื่นที่ไม่ได้แจ้งไว้ขึ้นมากลางที่ประชุม แล้วโหวตกัน มตินั้นก็โมฆะไปเลยครับ ไม่มีผลทางกฎหมาย แล้วนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยๆ ครับ คือต้องแยกกันนะ ระหว่างสิทธิ์เข้าประชุมกับสิทธิ์ออกเสียง การที่เราเป็นผู้ถือหุ้นแล้วได้เข้าไปนั่งในห้องประชุมเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเราจะมีสิทธิ์โหวตเสมอไปนะครับสองอย่างนี้เป็นคนละเรื่องกันเลย ทีนี้ลองมาดูสถานการณ์จริงกันบ้าง สถานการณ์ที่กฎพวกนี้ต้องถูกเอามาใช้จริง ๆ สมมุติว่าเกิดเหตุไม่คาดฝัน กรรมการบริษัทคนหนึ่งเกิดป่วยหนักจนทำงานไม่ได้ แล้วจะทำยังไงกันล่ะทีนี้ เชื่อไหมครับว่าการป่วยหนักขนาดนั้น ก็ไม่ได้ทำให้กรรมการคนนั้นหลุดจากตำแหน่งไปเองนะ ทุกอย่างมันมีระบบของมันอยู่ครับ ทางออกก็คือต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้น เรียกประชุมผู้ถือหุ้นครับ แล้วก็ต้องระบุในวาระการประชุมให้ชัดเจนเลยว่า จะมีการโหวตเพื่อถอดถอนกรรมการคนนี้ออกจากตำแหน่ง แล้วก็ให้ผู้ถือหุ้นลงมติกันไปตามกระบวนการ เนี่ยแหละครับ คือวิธีที่ทำให้บริษัทเดินหน้าต่อได้แบบไม่สะดุด เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่าใครเป็นคนขับ แล้วกฎกติกาเป็นยังไง ทีนี้มาดูส่วนที่เปรียบเหมือนเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันบ้างดีกว่าครับ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงเรื่องเงินนั่นเอง เวลาเราพูดถึงเรื่องเงินของบริษัทเนี่ย มันจะมีคำว่าโครงสร้างเงินทุนครับ ฟังดูอาจจะยากนะ แต่จริง ๆ มันก็เหมือนการจัดการเงินในกระเป๋าเรานี้แหละครับ คือเราต้องดูว่าเงินที่บริษัทใช้ทำธุรกิจเนี่ยมันมาจากไหนบ้าง ส่วนหนึ่งก็มาจากเงินของเจ้าของเองที่เราเรียกว่าส่วนของผู้ถือหุ้น ก็อีกส่วนก็คือเงินที่ไปกู้เขามา หรือหนี้สินนั่นเองครับ และนี่คือสมการที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุดในโลกการเงินบริษัทเลยครับ มันบอกเราว่าเงินที่บริษัทหามาได้ทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายแล้วมันต้องมีที่ไป ซึ่งมีแค่ 2 ทางเท่านั้นละครับ คือ 1 จ่ายคืนให้เจ้าหนี้ และ 2 จ่ายคืนให้เจ้าของ ไม่มีทางที่ 3 ครับ เงินมันหายไปไหนไม่ได้ สมการนี้มันเลยไม่ใช่แค่สูตรในตำราเรียนนะครับ แต่มันเป็นเหมือนเข็มทิศของผู้จัดการฝ่ายการเงินเลย ทุกการตัดสินใจของเขาไม่ว่าจะลงทุนเท่าไหร่ จะลงทุนเมื่อไหร่ หรือจะรับความเสี่ยงแค่ไหน ทั้งหมดก็เพื่อบริหารจัดการเจ้ากระแสเงินสด 3 ก้อนนี้ให้ดีที่สุดนั่นเองครับ โอเคครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เรามีทั้งคนขับ ซึ่งก็คือธรรมาภิบาล แล้วเราก็มีเครื่องยนต์ ซึ่งก็คือการเงินแล้ว ทีนี้เราจะมาดูกันว่าทั้งสองอย่างนี้มันต้องทำงานร่วมกันยังไง เพื่อให้รถคันนี้พุ่งไปข้างหน้า เติบโตต่อไปได้ ลองนึกดูสิครับ ว่าถ้าบริษัทมีไอเดียเจ๋งๆ อยากจะขยายโรงงานหรือออกสินค้าใหม่ โครงการใหญ่ ๆ แบบนี้ต้องใช้เงินเยอะมาก แล้วจะไปหาเงินมาจากไหนล่ะ หนึ่งในวิธีคลาสสิกที่สุดเลยก็คือ กลับไปหาเจ้าของเดิมครับ ก็คือผู้ถือหุ้นนั่นแหละ แล้วก็ขอเพิ่มทุน เห็นไหมครับว่าเรื่องเงินกับกฎมันผูกกันแน่นเลย เริ่มจากฝ่ายบริหารมีเป้าหมายทางการเงินก่อน ว่าเราต้องการเงินเพิ่ม จากนั้นก็ต้องเข้าสู่กระบวนการทางธรรมาภิบาลทันที คือต้องเรียกประชุมผู้ถือหุ้นเพื่อขออนุมัติ ในวาระก็ต้องบอกชัดๆ ว่าจะเพิ่มทุนนะ แล้วก็ให้ผู้ถือหุ้นโหวต และที่สำคัญคือตามกฎแล้วมักจะต้องให้สิทธิผู้ถือหุ้นเดิมได้ซื้อหุ้นใหม่ก่อนด้วยซ้ำไปครับ ในทางกลับกัน เวลาจะลดทุนก็เหมือนกันเลยครับ ไม่ใช่ว่านึกจะทำก็ทำได้ เพราะการลดทุนมันอาจจะกระทบกับเจ้าหนี้ได้ กฎหมายเลยเข้ามาคุ้มครองตรงนี้ครับ พอผู้ถือหุ้นลงมติอนุมัติปุ๊บ บริษัทต้องรีบไปแจ้งเจ้าหนี้ทั้งหมดภายใน 14 วัน แล้วก็ให้เวลาเจ้าหนี้อีกตั้ง 2 เดือนเต็มๆในการคัดค้าน ถ้าไม่มีใครคัดค้านหรือเคลียร์หนี้กันเรียบร้อยแล้ว ถึงจะไปลดทุนได้จริงครับ สรุปแล้วพิมพ์เขียวของบริษัทมันก็ชัดเจนมากเลยนะครับ บริษัทก็คือสิ่งมีชีวิตทางกฎหมาย ที่มีธรรมาภิบาล เป็นเหมือนสมอง คอยสั่งการตัดสินใจต่างๆ แล้วก็มีการเงิน เป็นเหมือนหัวใจที่คอยสูบฉีดเลือดไปหล่อเลี้ยง ซึ่งสมองกับหัวใจเนี่ยมันต้องทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบครับ คำถามสุดท้ายนี้ มันไม่ได้มีคำตอบที่ถูกผิดตายตัวนะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายที่เป็นหัวใจของบริษัทในยุคนี้เลย ซึ่งมันก็เป็นเครื่องย้ำเตือนเราอย่างดีเลยค่ะว่า ต่อให้เราจะมีพิมพ์เขียวที่สมบูรณ์แบบแค่ไหน มีกฎเกณฑ์ มีตัวเลขที่ดูดีเพียงใด แต่สุดท้ายแล้ว ทุกอย่างมันก็ถูกขับเคลื่อนด้วยคนครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ช่อง Cool Uncle นะคะ